นาฏยศิลป์พื้นเมืองรุ่นที่ 14 ผ้าโจงสีดิน
เปรียบเหมือนชีวิตเด็กศิลปกรรม
มมสเรื่องชื่อลือนามทั่วสยามคนยองคนสา
มาออกวาดฟอนโยคิงติ่งย้อนอ่อนอวยแอนท่า
ภาคภูมิใจในศิลป์วิชา นี้ละนา นิสิตศิลปกรรม
สู่ลายสู่ไปให้ถึงฝั่งฝันเหมือนสายลมพัดเรารวมกันบุพเพสังสรรค์จังได้มา พอ ผู้เมื่อยให้สู้ผู้อยู่อย่าท้อให้สร้างให้ก่อ เพื่อสร้างศิลป์สืบสานงานต่อ นี่ละนอ นิสิตศิลปกรรม ดนตรีออกวาดลายฟ้อนโยโยนใส่กันเหล่านิสิตได้มาสืบสานเรียงร้อยผลงานให้ท่านได้ ชม ได้รวมกันฝ่าอุปสรรคที่มันขึ้นคม กว่าจะมาเป็นผลงานให้ชมสมเกียรติงามโส นิสิตศิลปกรรม นำงานนำศิลป์ท้องถิ่นพื้นเมือง ให้กองประเทืองเรื่องลือละเบือพารา รวมกันรักษา สืบสานสืบทอดบูรณา มรดกเป็นอารยาให้คนกองสา นิสิตศิลปกรรม มา เฮารวมสืบสานวัฒนธรรมยิ่งใหญ่เป็นกำลังใจให้เด้อทุกท่านพวกลูกหลานนำ มาต่อไว้บ่มีใดแม่นไผลืมเราจับมือกันร่วมกันฟันฝ่าปัญหานานาเราได้แผ่วผ่าน ขอรักษา อีสาน ให้นานเด้อ ที่คำเอ่ยแม่นว่าละทานผู้ฟังแม่นว่าละทานผู้ฟังขันย่อมือตั้งขันย่อมือตั้งขึ้นยังกังเก้ากะมอมขึ้นยังกังเก้ากะมอมรุ่น24ได้มาพร้อมมาหอมแม่นฉลองเสียงโฮกองเสียงโฮลองลองว่าละลาก่อนละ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 โยติกาสันสินจังหันปีนแม่นเต้าลงโอ้ยนั่นละนาคนฟังนี่นาละนาคนฟังนี่นาหังตาเจ้าสักทีลีหังตาเจ้าสักทีลีรุ่น24ศิลาแล้วศิลา แล้วเอ้ย